ตอนนี้ประมาณห้าโมงเย็นนะครับโอ้โหตั้งแต่บ่ายสามจนถึงตอนนี้เพิ่งจะเอ้ยแต่แบบประมาณประมาณบ่ายสองจนถึงตอนนี้ฝนตกยาวเลยครับตอนนี้ผมอยู่ที่ ร้านอาหารโกตุงนะครับ ก็ไม่รู้ลองมากินดูนะครับว่าเป็นยังไงเมื่อกี้ เข้าไปสั่งอาหารมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเข้าไปดูบรรยากาศข้างในนะครับ ร้านก็อยู่ติดกับถนนใหญ่ด้วย เดี๋ยว ตอนนี้ระหว่างนี้ก็อีกสักพักอาหารก็น่าจะมาละ อ่านี่บรรยากาศเป็นแบบนี้ นี่ โต๊ะที่นั่งก็คือโต๊ะตรงนี้
อยู่ข้างนอกอากาศเย็น
อยู่ข้างนอก หรือไม่อยากจะเข้าไปข้างใน
อืม
ตอนอย่างที่บอกอะฝนมันตกตั้งแต่ประมาณบ่ายสองบ่ายสองครึ่ง เพิ่งจะมาหยุดตกตอนนี้ถ้านั่งข้างในนี่คง หนาวแน่
ยังจะถ่าย
มาแล้ว ผัดผักบุ้งมาก่อนอย่างแรก
เออ
นี่
เกะ
แปลกมากที่นี่ให้ข้าวเปล่าฟรี
ให้ข้าว
น่าจะอารมณ์คล้ายๆกับที่ ตอนนู้นที่ไปกินสมัยก่อนนะที่ไปกินที่ จันทรโภชนา เขาจะเขาจะให้ข้าวฟรี แต่รู้สึกว่าล่าสุดนี้จะไม่ใช่เลยนะ
อืม
จะไม่ได้ฟรีละมาแล้วจานที่สองนะครับที่สั่งไปก็คือ กะเพราไก่สับ ทั้งหมดนี้ไม่ใส่ผงชูรสนะ แต่ดูท่าทางแล้วอันนี้น่าจะ
เผ็ด
เผ็ดน่าดู แต่น่าจะอร่อยที่สามมาส่งแล้วอันนี้ก็คือ
ไข่เจียว
ไข่ไข่เจียวปูแต่เป็นแบบกรอบฟูนะครับนี่
ปูอ่ะ
ใช่ อันนี้เขาให้ผักสดมาด้วยผ่านไปแล้วครึ่งหนึ่งนี่
อ๋อไม่เอา
เพรา รสชาติดีนะแต่เผ็ดไปหน่อย อันนี้
ไข่เจียว
อืมไข่เจียวปู คือผมไม่ค่อยชอบไม่ฟูไม่ไม่ได้ชอบแบบฟูเยอะขนาดนี้ ส่วนผักบุ้งนี้สุดยอดอ๋อปากแดงเลย กะเพราอร่อยมากเลยนะแต่ก็เผ็ด ดีนะที่มีผักสดอันนี้ โอ้ไม่งั้นนี่ขนาดมีนะปากแดงเลย อร่อยมากแต่รสชาติแบบ จี๊ดจ๊าดเลย แต่ถ้านึกถึงว่าถ้ามีไข่ดาวนี่น่าจะอร่อยกว่าไข่เจียว
ไข่เจียวเขากรอบมาก
อืมแต่เราสั่งเราเป็นคนสั่งเขาเองว่าจะเอาแบบฟูตอนนี้